สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ค่ะ ดิฉันนางสาวดารินมณีรัตน์นะคะ ได้รับเชิญให้มาเป็นวิทยากรในโครงการของ Digital Marketing 4.0 นะคะ ค่ะ แล้วก็วันนี้จะมาบรรยายในหัวข้อของภาพรวมต่างๆของ Digital Marketing นะคะว่ามันคืออะไรแล้วมาจากไหนทำไมเราต้องรู้จักกับ Digital Marketing นะคะ ค่ะที่บอกไปว่าเนี่ยคืออะไรนะคะ Digital Marketing ก็คือการตลาดรูปแบบใหม่นะคะ ที่เราจะใช้การโปรโมทสินค้า หรือแบรนด์ผ่านช่องทางอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ อย่างเช่นคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนนะคะ โดยอาศัยอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นช่องทางหลักในการเผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้เลย
Gotta stay high all the time to keep you off my mind. Ooh, ooh.